อะไรไงกันขึ้น
เขาปาดหน้ารถผมครับ
เขาปาดหน้ารถวีออสก่อนครับ
ไปบอกเนี่ยบอกเนี่ย บอกเนี่ย บอกมูลนิธิเนี่ยบอกไอ้เนี่ยสองคันเนี้ย
แล้วเขาก็ลงมาเลยแล้ว
ทำอะไร ทำอะไรทำอะไรคุณทำอะไร อะไร ทำอะไรทำอะไร คุณทำอะไรครับ เฮ้ย มันผ่านไปแล้วมัน เราผมปาดหน้าผมทำอะไรคุณหรือเปล่า
คือตอนนี้ที่ลงมาจากรถของเขาเนี่ยเป็นใคร
แม่น่าจะแม่เขา
แม่เขาลงมาก่อนครับประตูหลัง
แม่เขาลงมาคนแรกครับ
เอา เก่าไอ้สัตว์อะไรอะไรเก่าเหรอ เอามึงลงมาเลยไอ้สัตว์เฮ้ย อย่านี่แม่ผมมากับแม่กับลูกขอร้องขอร้อง
แม่เขาก็ชากคอเสื้อไอเด็กคนที่โดนยิงอะครับ
แม่ก็ชอบ
ฮะ
เพราะไอเด็กคนที่โดนยิงวิ่งมาทางประตูคนขับจะให้คนขับลงมาจะเข้าไป
เพื่อจะมาต่อว่าคนขับครับมาเอาออกมาเคลียร์กัน
ต่อว่าคนขับเหมือนกันนะครับ
จะโผล่เข้าไปนี่ต่อว่าคนขับ
โดนยิงสวน
ใช่ครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
ลงมาเลย
เขายิงสวนออกมาเลย
มั่นใจนะว่าจะต่อว่าคนขับไม่ได้จะเข้าไปเพื่อที่จะเอาเรื่องนะ
โอ้พี่
ใช่ครับมั่นใจครับ
รู้ว่ามีปืนใครจะเข้าไปล่ะครับ
นี่แม่ผมมากับแม่กับลูกขอร้องขอร้อง
ทำไม ลบ มึงจะลบเปล่ามึงจะลบเปล่า
นี่คือเหตุการณ์จริงๆเหรอ
จริงครับ
จริงครับลองหากล้องหลายๆมุมก็ได้ครับ
เขานั่งอยู่ในรถไม่มีใครเข้าไปทำอะไรเลยครับ
เขานั่งอยู่ในรถครับ
ผมก็อยากให้เขาฟังความสองข้างครับไม่ใช่ฟังความข้างเดียว
ปิดกันอย่างเงี้ยคือ ฟังพวกผมบ้างอะ ทั้งที่แบบว่า ผมเสียหายกันทำอะไรกันก็ไม่ได้ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้คำพูดที่บอกว่าวัยรุ่นกลางลงไปกระทืบเขาเลยโดนยิงสวนเนี่ย ไม่ใช่
มันไม่ใช่ครับเหตุจริงๆแล้วมันไม่ใช่เลย
ไม่ใช่ครับ ตรงข้ามกันหมดเลย
เอามึงลงมาเลยไอ้สัตว์เฮ้ย อย่านี่แม่ผมมากับแม่กับลูกขอร้องขอร้อง
ทำไม ลบ มึงจะลบเปล่ามึงจะลบเปล่า
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น